พี่โน่รอแป๊บหนึ่งนะ
อ่ะเชะเอ๊ะ
มีชูสองนิ้วด้วย
ชะ วันนี้คู่เราไม่มีเนี่ย
อ่ะ จัดให้
คู่หาย
จัดให้นพรัตน์เขาหน่อย
อ้าว อ่ะเอ๊ะเชะเอ๊ะ
นพรัตน์ขอเปล่าไม่รู้แต่เล่าเราร้องให้
อ่ะเชะเอ๊ะเอ๊ะ
เดินมานานคิดถึงก็เลยต้องมาดูเวลามาไม่เจอสักที
รอมานานจดหมายไม่เคยจะมี
อ่ะแดนเซอร์แรงๆหน่อย
อ่ะ
เออ
รอเป็นปีไม่แชทมาบอกสักคำเลย
พอมาเจอไม่รู้ว่าเป็นอะไร
เจอใครอ่ะ
งอนทำไมไม่รู้ใครเป็นคนทำ
รอจนเบอร์มานั่งรอเธอประจำ คนใจดำก็ยังไม่มาสักที
ใจดำจริง
ใจเย็นๆถ้าโกรธจะไม่สบาย
ๆไม่บอกไม่รู้ไม่ชี้
ใจเย็นๆจะได้สบายสักที
รอคนดีทั้งปีทั้งเดือนทั้งวันเลยมาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
เลือกถูกหรือเปล่าเนี่ย มาคนเดียวเลือกถูกไหม ฮะสามคนเนี่ยเลือกเลย
เลือกไม่ถูก ไหนแดนเซอร์มีกี่คน
เฮ้เชะ
แดนเซอร์มีเสียงไหม